ส่องเมย์ พิชญ์นาฏกับทริปหวานอมเปรี้ยวแฮชแท็กก็ว่าจะไม่รักณหัวหิน กักตัวอยู่บ้านนานหลายเดือนพอเที่ยวได้ปุ๊บสาวฮ็อตเมย์ พิชญ์นาฏ สาขากรก็เลยต้องรีบเที่ยวเก็บไว้ให้ชื่นใจอย่างด่วนๆกับทริปควงหวานใจและเพื่อนๆไปตากลมณทะเลหัวหิน งานนี้นอกจากช็อตหวานหวานฟินฟินแฮชแท็กก็ว่าจะไม่รักกับหนุ่มรวยใจ ไฮโซบิ๊กแล้วยังมีความฮอตในวันพีชอวดหุ่นสวยมาเสิร์ฟเช่นเคย แถมยังไม่ได้มาคนเดียวควงเพื่อนสาวสุดแซ่บมาอวดความเผ็ดด้วยถึง2ราย เรียกว่าแดดที่ว่าร้อนของหัวหินยังแพ้ความแซ่บของสาวสามไปเลยจ้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ